ฮัลโหลจาน
เหรอครับเหรอครับ
ครับผมวันนี้มากันอีกแล้วกับ Stumble Guys นะครับผมกับฟุกไทยอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะเอายังไงกันต่อวะจาน
เข้าเลยครับเล่าอะไรครับไปอะไรดีครับ
ไปเลยครับ ด่านนี้อีกแล้ว
แล้วเหรอ
อีกแล้วครับอีกแล้ว
ไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงห้องนี้สามัคคีกันชิบหายเลย อ่า วู้ฮู้ ชิวๆครับสบายๆ เฮ้ยอืมอืมเฮ้ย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 เอออ้า ชิบหายละ
เพื่อฮ่าฮ่าฮ่า
จานไอ้สัตว์เอ้ย
ฮู้ฮู้ ละจ้า
เออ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 เกือบลุกเกือบลุก เฮ้ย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  อ่า เฮ้ยแย่แล้วเฮ้ย
ปัง
แย่แล้ว แย่แล้วแพ้แล้ว
ไปเลย
โธ่
โอ้ นายวะ มาถึงก็ตกรอบก็เลยเหรอครับ
อะไรวะ เนี่ยกูก็ไม่ได้เล่นด่านอย่างเงี้ย
อย่างปากเฟือง โชว์โชว์ให้น้องๆเขาดูหน่อย
ไหนไหนไหนโชว์ให้โชว์ให้ดูสิ เอาเอาเร็วเลยอันกลางเลยเอออู้สุดยอดอาจารย์
โอ้โชว์ อู้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย โหแต่ลังเลโหแต่ลังเล
เอื้อ
เออเออ ดัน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 พวกมัน
เออใครดันวะ
พวกมันนั่นแหละ ดัน เรียบร้อย
โอ้
ตกรอบคู่เลย
เลย
<laughs> รอบรอบรอบนี้จะต้องแก้มือนะครับ
ผมเป็นพ่อครัว โอ
เอ้าเว้ย
ย เปิดก่อนตายก่อน
เพราะฉะนั้นแล้วกูจะเป็นผู้ตาม เฮ้ยอันแรกไม่เป็นไรหรอก
โอ้โห
เฮ้ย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 กูกูนำปะกูกูพานำได้เฮ้ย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 ดันหาแม่มึงไอ้สัตว์
ถ้างั้นอันนี้ไปได้เว้ย
เอ้ยไปได้เว้ยไปได้เว้ยเอ้ย ไปดิมึงไปดิมึงไปดิเออมึงไปดิไปดิน้ำดิน้ำดิไอ้สัตว์แม่มึงไอ้เชี่ยนี่
ว่าตรงไปได้วะ นั่นไง
นั่นไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่นะไม่นะไม่นะ
โอ้ กู
เออ
วางไว้แล้ว
ยูฮูเรียบร้อย อยู่ไหนวะ
อยู่หน้า
<laughs> เฮ้ยพ่อครัวพ่อครัวเฮ้ย สิบสี่
สี่ สิบห้า
<laughs>
อือหือ้
โอ ยด่านนี้
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 จู้ นำก่อนได้เปรียบเว้ยกูบอกเลยนำก่อนได้เปรียบ
รอ รอ
ไปก่อนได้เปรียบไปก่อนได้เปรียบ จานจานไปก่อนได้เปรียบเว้ย
รอด้วย
ยูยู
อ้า
อ่ะ เฮ้ยรอดอยู่เออเออเออไอ้สัตว์มามึง ไอ้เหี้ยค้อนทุบกู เอ้ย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 เหี้ยโอ้โหตกล่อง เวละกูเวละชิบหายละ เฮ้ยเฮ้ยเออ ยูฮู ไอ้แม่เย็ดเข้าเส้นชัยกันแล้วเข้าเส้นชัยกันแล้ว เฮ้ยโอ้โห กูกูเคลียร์รู้กูรอดละ กูรอดละกูรอดละ
ไปด้วยครับ
สี่ห้า เร็วๆไอ้พ่อครัวเร็วๆ เออ
ไปด้วย
เออเข้ามาเข้ามา
รอแกงคนแป๊บ
ไอ้เหี้ยนี่นี่
ได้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 
อ่า เอาละเอาละจะต้องมีใครสักคนหนึ่งต้องได้แชมป์ เฮ้ย
โอ้ยด่านยากด่านนี้ยาก
กูกูกูไม่เคยเล่นกูไม่เคยเล่น
ยาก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 จริงยาก
กัน จริงปะ
ฟังยากยาก ตรงนี้โดดได้
ตรงไหน
เนี่ยอุ๊บ
นี่ไง
ไอ้ที่เป็น เออ
เฮ้ยเฮ้ยกูกูเอ้ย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 ไอ้โมฮอคไอ้โมฮอคไอ้สัตว์
ไอ้ตรงน้ำท่วม
เฮ้ยโอ้โห
ยาก
โอ้โหโอ้โหลาวาขึ้นลาวาขึ้น
ตรงน้ำท่วมมาเล่นยาก
เฮ้ย แม่มึงไอ้สัตว์ เฮ้ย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 หือ
กูรอด
เฮ้ยไม่จริง จานจานไม่เอานะแม่อย่าทำอย่างนี้ อย่าทำอย่างเอ้ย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 โอ้โห
Two hours later.
มึงต้องไปก่อนลาวามันขึ้น
ก็ใช่ไงจริงโอ้โหไอ้เนี่ยนิดเดียว นี่นี่ไง โอ้ยยากชิบหายเลย
ไม่ยากเกินใจหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
กูถึงแล้วนะเส้นชัยอ่ะ
เอ้ยจานอย่าทำอย่างนี้ไม่เอาไม่ดี
แล้วเนี่ย
เออ เนี่ยไอ้เหี้ยไอ้สี่ห้าตัวแม่งยังไม่ถึงไหนเลย
<laughs> กูถึงแล้วนะครับ
จานจานจานไอ้เหี้ยแม่มึงไอ้สัส โอ้โห
กูรู้มันยากเกินไป เดี๋ยวก่อนนะมือกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยตกล่องไอ้สัส
มายังครับรอนานแล้วครับ
ยังไม่มีใครมาเลย
รอนานแล้วครับเนี่ยเข้า
เออ โอ้
รอนานแล้วนะครับ
ที่จานแม่งขี้โกงว่ะ
โกงไหนวะ
ไอ้เหี้ยแม่ง พอนำไอ้เหี้ยนำนำเดี่ยวได้แม่งนำยาวเลยสัตว์
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ได้แล้วกูต้องกูต้องล้างแค้นละไม่ได้ละ แล้ววันนี้วันนี้กูก็ต้องได้แชมป์
ได้ไปแล้วอะครับแถมรอด้วย
วันนี้กูจะต้องได้แชมป์อีกทีหนึ่ง ไอ้เหี้ยด่านนี้
เอาอีกแล้ว อีกแล้วอ่ะ
อีกแล้วครับอีกแล้ว วู้ฮู้ วู้ฮู้เหิน ไอ้สัตว์
เสา
โอ้โห ถ้าจะกิ้งมาแบบนี้ไอ้วัว
เสาช่วยชีวิตไว้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกบอลเนี่ยลูกบอลเนี่ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยชอบเล่นใส่กูเฮ้ย โอ้ยชิบหายแล้ว กูว่างานหยาบแล้วกู
โอ้ย อือหือไอ้ไอ้
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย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  เข้าเว้ยเข้าเว้ยจานอยู่ไหนวะ
อ้า แตก
แล้วแต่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 
แตกได้ไงอะครับ แล้วแตกได้ไงอะครับ
โดนลูกโบว์ลิ่งไปเยอะมาก
เฮ้ยโอ้ยด่านนี้ น่าหนุกว่ะ
อันนี้ไม่เข้ารอบไม่หมานะครับ
ยูฮูสบายสบายครับ
โดดเป้าไปที่
ยู
เอาเลยครับโดนไล่ตามตูดนะครับ อุ้ยหลุดหลุดโดด
อียังยัง ยังนี่ ดู step กูด้วย
โดนซอมบี้
step นี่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  เอ้ยเฮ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 ้ย
หลุด
ฮ่า ฮ่า
มง
เออ
เรียบ
ยังยังเฮ้ย
อุ้ยโดนแสล
ไม่นะไม่นะไม่นะ เออ โอ้โห
ชนทุกอย่างที่ขวาง
เรียบร้อย ยูฮู เฮ้ยด่านนี้สนุกว่ะ กูกูกูนึกถึงความหลังของเอแล้วนึกถึงความหลังของสวนสยามเลยเฮียไอซูเปอร์สไปรอน
คล้ายใบกอนปะ
เออมันที่มันฉีดได้เหมือนกันนั่นทุย ไปซะแพ้ไปซะ
กระจอกครับกระจอกครับกระจอกครับกูจะเป็นแชมป์ให้ดูครับ
หนุ่มหลอก อ้าว
เฮ้ยด่านนี้กูได้เล่นแล้ว กูไม่ให้มึงชนะหรอกไอ้พวกโง่ เฮ้อ
อืมอืม อืม ฮึ
เออเฮ้ย บัน
รอดว่ะ
บันไลละ เออ เฮียละเฮียละเฮียละ บันเทิงแล้วมึงเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่าแต่กูนี่อ่ะ
ไม่กูอะเป้าหมายมีไว้พุ่งชนเว้ยเป้าหมายกูมีไว้พุ่งชนอืออือ เฮ้ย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 กูกูเห็นนะกูเห็นนะ ชิบหายละชิบ เฮ้ย เฮ้ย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 ไอ้สัส แม่งเลยแม่งเบียดกูเบียดพวกโอ้โห นิดเดียวอีกนิดเดียว